แผน 4-2-3-1 ซึ่งมันหมุนได้แบบนี้ มาดูกันนะครับว่าจบฤดูกาลเป็นอย่างนี้เลยครับ ฟอร์มค่อนข้างดีนะ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ต้นทางเกมเมอร์โดยผม Singtoni นะครับ และนี่คือ Football Manager 2024 คลิปนี้เราจะแวะไปเมืองแมนเชสเตอร์กันบ้างครับ แต่เป็นฝั่งสีแดงนะครับ ไม่ใช่ฝั่งสีฟ้า ทีมที่มีคอนเทนต์เยอะที่สุดในปี 2023 ปีศาจแดง Manchester United วันนี้มาส่องดูหน่อยครับว่า Eric ten Hag กุนซือปีศาจแดงเขาใช้แท็กติกยังไงกันบ้างในซีซั่นนี้ไปกันเลยครับสำหรับ Manchester United ของ Eric ten Hag นะครับ อันดับแรกตามสไตล์ของช่องเรานะครับ เราจะต้องไปดู scout ก่อนนะครับว่า scout เวลาเจอ man u เนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ scout ส่องมาว่าเล่นแบบไหน mentality แบบไหน ขอดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงจาก scout นะครับ scout อันนี้จำไม่ได้ว่าผมใช้ทีมอะไรไปส่องนะครับ แต่ว่าเหมือน man u จะมาในรูปแบบของเกมสวนกลับครับเป็นคอเชียสนะครับอันเนี้ยแล้วก็ใช้แผน 4-3-3 นะครับในเกมนะครับจะเป็น 4-3-3 โดยจะเป็น 4-3-3 แบบนี้นะครับผมอันนี้คือของ scout ที่ส่องมานะครับแล้วก็โปรไฟล์ของ Eric ten Hag เนี่ยก็จะเป็น 4-3-3 เหมือนกัน อันนี้คือในเกมนะครับของ FM เนี่ยก็จะมีโปรไฟล์ประมาณนี้นะครับ Tactic Style Wing Play อ๋อ4-3-3 เนี่ยก็ไม่ใช่แค่ 4-3-3 นะครับยังมี 4-2-3-1 นะครับผมที่เห็นนะที่เห็นในโปรไฟล์ตอนนี้นะครับแล้วก็เป็น Tactic Style Wing Play Playing Mentality นะครับเป็น Adventurous Adventurous เนี่ยน่าจะเป็น Positive นะครับถ้าเราใช้ Positive เป็นหลักเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยโปรไฟล์เราจะเปลี่ยนเป็น Adventurous ครับนั่นก็มั่นใจได้แล้วว่ามันก็คือ Positive นี่แหละจากที่ผมลองทดลองแล้วก็ test มา 1 ฤดูกาลนะครับผมแล้วก็ Pressing Style นะครับก็จะเป็นแบบ more often ค่อนข้างที่จะ pressing หนัก แล้วก็การ marking นะครับก็จะเป็นการ mark แบบโซน ซึ่งตรงนี้มันแล้วแต่เกมอยู่แล้ว แล้วแต่แมตช์นี้ก็จะเน้นไปที่ tactic style แล้วก็ mentality นะครับเทนหรือนิสัยการทำเกมของเขานะครับ Eric ten Hag เนี่ยก็จะ play out of defense ก็คือขึ้นบอลจากแนวหลังนะครับคือถ้าต่อบอลขึ้นไปถ้าหาช่องไปไม่ได้ก็กลับคืนหลังมาก่อน แล้วก็ use intense pressing ก็คือนั่นแหละใช้ pressing ค่อนข้างที่จะบ่อยแล้วก็เยอะ use counter pressing นี่เลย counter pressing ก็คือเมื่อเสียบอลก็จะรีบ pressing กลับเพื่อเอาบอลกลับมาให้ไวที่สุดนะครับนี่ก็จะมีนิสัยการเล่นแบบนั้นนะครับสำหรับ Eric ten Hag อ่ะผ่านเรื่องสไตล์ไปแล้วนะครับ ก็มันจะมีเรื่องของData นะครับ อันนี้คือ Data Analysis ที่ทีม Data ส่องมานะครับ ก็จะบางครั้ง man u ก็จะเป็นบอลแบบ Control Possession นะครับ อันนี้ก็แปลว่าเป็นบอลที่ค่อนข้างจะเล่นครองบอลเหมือนกันนะครับผมประมาณนี้นะ เราดูข้อมูลจากทางในเกมมาแล้วนะครับ ทีนี้ต่อไปเราจะไปดูข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ WhoScored กันบ้างนะครับ เว็บไซต์ WhoScored เนี่ยก็โอ้โหแม่มันก็ <laughs> ข้อมูลไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยเด่นอะไรมากนะครับสำหรับปีนี้ของ Eric ten Hag นะครับ ก็หลักๆก็น่าจะต้องเป็น Coming back from losing position ก็คือไอ้ตรงเนี้ยมันข้อมูลมันแตกต่างกันกับในเกมนะครับ ในเกมนี้จะเป็น counter pressing เนาะแล้วก็ส่วนอันเนี้ยมันกลายเป็นจากเว็บไซต์ WhoScored นะครับ มันกลายเป็น coming back from losing position ก็คือเหมือนกลับมาตำแหน่งตัวเองก่อนนะครับ มันก็คือเหมือน regroup นะครับอันเนี้ยต้องไปพิจารณาอีกทีหนึ่งว่าจะเอายังไงนะครับ ว่าแบบไหนจะเล่นดี ถ้าแบบไหนดีผมก็ใช้อันนั้นนะครับ ส่วนสไตล์การเล่นนะครับ ก็ขึ้นเกมทางริมเส้นนะ attack down the left เนี่ยแต่หลักๆจะเป็นทางซ้าย แต่เวลาใช้จริงในเกมเนี่ยเดี๋ยวก็คงจะติ๊กทั้งซ้ายและขวาไว้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะโดนจับทางได้ง่ายนะครับ ถ้าเกิดขึ้นซ้ายอย่างเดียวเนี่ยนะครับผม ต่อไปก็อะไรนะ take long shot มีการยิงไกลเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้คือสไตล์ของ man u ปีนี้ อันนี้ของเว็บไซต์ WhoScored เดี๋ยวไปลองดูของ Transfer Market กันบ้างนะครับ Transfer Market เนี่ยจะเป็นในรูปแบบของ formation การเล่นของ Manchester United ปีนี้ก็หลักๆจะเป็น 4-2-3-1 นะครับ ปีนี้ 4-2-3-1 นะก็มีบางแมตช์นะครับจะเป็น 4-3-3 ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าปีก่อนนะ4-3-3 แต่มาปีนี้ 4-2-3-1 เยอะเลยนะ เท่าที่ดูข้อมูลจาก Transfer Market นะครับแต่จริงๆ รูปแบบของ 4-3-3 กับ 4-2-3-1 อ่ะมันก็อาจจะหมุนกองกลางนิดเดียวนะครับ ก็คือตัวรุก 1 ตัวครับก็ไปเป็น AMC ในแผนของ 4-2-3-1 ได้ ผมคิดว่าอาจจะต้องอิงตามของจริงแล้วกันนะ เพราะว่า 4-2-3-1 อันเนี้ยมันหมุนแผนไปเป็น 4-4-2 แบบ Double Six ได้นะครับ หรือ 4-2-4 นั่นแหละ ที่นัดชิงที่ man u ใช้นะครับ ที่นัดชิงบอล FA ครับเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เป็น 4-4-2 Double Six นะครับ 4-2-4 นั่นแหละนะครับผม เนี่ยมันสามารถหมุนกันได้ครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะใช้เป็น 4-2-3-1 ก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูเรื่อง role แล้วก็ mentality การเล่นกันดีกว่า role การเล่นนะครับ เอาที่ role ของผู้รักษาประตูก่อนแล้วกันนะครับ ผมก็จะใช้นี้อิงจาก scout ได้นะ scout ในเกมอ่ะก็จะเป็น sweeper keeper เนอะแต่ผมคิดว่าผมจะไม่ใช้ sweeper keeper support นะแต่ผมจะใช้เป็น sweeper defense นะครับ ก็จะต่างกันตรงที่ sweeper defense เนี่ยมันจะคุมพื้นที่ในกรอบนั่นแหละ มันจะไม่เหมือน support นะ support มันอาจจะออกมานะครับ แต่ผมคิดว่าอยู่ในกรอบอะปลอดภัยกว่านะครับ เพราะว่า mentality การเล่นของ man u เนี่ยคือไม่ได้ดันสูงมากนะกองหลังนะครับ ผมคิดว่าไม่จำเป็นต้อง support หรอกก็เลยใช้เป็น sweeper keeper defense นะครับ แล้วก็กองหลัง 2 ตัวนะครับใช้เป็น ball playing defender เลยทั้งคู่นะครับผมก็เดี๋ยวจะมีตัวหนึ่งเนี่ยมันต้องฉีกออกขวาหน่อยก็คือตัวทางขวานะครับ เพราะว่าเดี๋ยว full back ฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือ full back เนี่ยครับ wing back ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็น full back นะครับ จริงๆใน scout เนี่ยมันส่องว่าฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นอะไรนะเป็น invert fullback เนี่ยมันก็ผมว่ามันค่อนข้าง fix เกินไปหน่อย มันไม่ค่อยยืดหยุ่นเวลาเล่นจริงนะครับ มันพื้นที่ในการคุมพื้นที่ตรงนี้ด้านซ้ายเนี่ยมันขาดไปครับ ก็เลยคิดว่าเป็น fullback แล้วก็ set up แบบนี้ดีกว่าครับเป็น fullback แล้วก็เซตแบบยืนแคบนะครับ แล้วก็อาจจะไม่เติมเกมนะครับ อาจจะไม่เติมเกมสูง ยืน hold position ไว้ประมาณนี้ครับ ก็มันก็จะยืนแบบเป็นลาย 3 ตัวได้ defense เนี่ยตรงนี้ได้ครับ ส่วนฝั่งขวานะครับที่ดูจาก scout มาเนี่ยเป็น invert wing back นะครับ ก็จะเป็นเหมือนตัว midfield เป็น wing back ที่สามารถเข้าไปเติมเป็นตัว midfield นะครับ เป็นตัว midfield ตัวรับ 1 ตัว feel ประมาณนั้นครับ แล้วก็จะกลายเป็นว่าก็จะยืนแผงหลังเนี่ยเหมือนยืน 3 ตัวนะครับ แล้วก็ invert wing back เนี่ยก็จะเป็น midfield อีก 1 ตัวที่คอยไปแทรกแทนตำแหน่งตรงนี้ครับที่เป็น segundo นะครับ อันนี้ผมใช้เป็น segundo attack ขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็จะเติมสูงเลย ในนัดที่เจอแมนซิตี้ก็เห็นอยู่ว่าโคบี้ไมนูนะก็เติมสูงเหมือนกันนะ ผมคิดว่าใช่แล้วล่ะ ก็มีส่วนนะครับที่ค่อนข้างที่จะตรงนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ส่วนกองกลางอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นกองกลางตัวรับคือ Defense Midfield นะครับผมก็คาซิมิโร่นะครับ ก็ใครก็ได้ที่ลงฝั่งนี้นะครับจะเป็น Defense Midfield นะครับ โอเคผ่านไปก็จะเซตแค่นี้สำหรับ Defense Midfield นะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็ไปกันต่อที่ปีกซ้ายก่อนแล้วกัน ปีกซ้ายนะครับ จะเป็น Inside Forward แบบ Support นะครับ เพราะว่ามันจะลงมาเชื่อมเกมได้เยอะกว่า ถ้าเราใช้ Mentality Attack อ่ะ ผมอาจจะใช้เป็น Inside Forward Attack ก็ได้ แต่อันเนี้ยพอใช้เป็น Attack อ่ะมันเหมือนขาดการเชื่อมต่อเกมกัน Combination มันไม่ได้ ผมก็เลย ถ้าเป็นรูปแบบนี้กองกลางที่มี AM อยู่ตรงนี้ก็ใช้เป็น Support ละกัน เพราะว่ามันจะได้แบบเราขึ้นเกมฝั่งปีกด้วยไง ใช่ป่ะ เราจะขึ้นเกมฝั่งปีกเป็นหลักก็เดี๋ยว ด้วยความที่เป็น Positive เนี่ย เดี๋ยวจะใช้เป็น Support ก็แล้วกันทั้ง 2 ฝั่งเลยนะครับ เซตเหมือนกันทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ ส่วน AM ตรงนี้นะครับ Playmaker ของเรานะครับ จะเซตประมาณนี้เป็น Attack Midfield นะครับ Attack Midfield แบบ Attack เลย อันนี้ก็จะรับหน้าที่เด่นเหมือนกันนะครับ ก็คอยสอดแทรกขึ้นไปด้านบนได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ แล้วก็ส่วนกองหน้าตัวเป้า อันนี้ก็จะเป็น pressing forward ตามที่เราส่องจาก scout มานะครับ ก็เดี๋ยวจะเซตประมาณนี้นะครับสำหรับ role การเล่นก็จะประมาณนี้นะครับ แผน 4-2-3-1 ซึ่งมันหมุนได้แบบนี้เนี่ยมันหมุนเป็น 4-4-2 แบบนี้ครับ ก็พอเวลาหมุนมาเนี่ย สิ่งที่จะปรับเพิ่มอีกนิดเดียวก็คือเปลี่ยน inside forward เป็น attack แค่นั้นเองนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยเป็น attack ครับ แล้วก็ตัว AMC ตรงเนี้ยเคยเป็น AMC ตรงเนี้ยเราจะดันขึ้นไปเป็น deep line นะครับ แต่เป็น deep line support แล้วก็ใส่ instruction ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้มันแบบว่าเป็น role from position เนี่ย มันก็สามารถแบบค่อนข้างที่จะอิสระในแดนบนนะครับ แล้วก็วิ่งลงเชื่อมต่อเกมได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีตัว inside forward แทรกเข้าไปได้นะครับ รูปแบบก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สามารถใช้ได้ 2 แผนเลยนะ ต่างกันแค่นี้เองนะครับผม ที่เหลือไม่ได้ปรับอะไรนะครับ ที่เหลือจะเหมือนกัน ปรับแค่นี้ ปรับแค่ปีก 2 ตัว ปีก 2 ฝั่งกับ AMC 1 ตัวนะครับ ขึ้นไปแทนตรงนี้เป็น Deep Line Forward แค่นั้นเอง ต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันที่ Mentality นะครับ Mentality ก็คือนี่แหละ ใช้เป็น Positive นะครับ ก็จะเน้นครองบอลหน่อย จากที่ดู Data Hub ในเกมนะครับ Data Analysis อ่ะก็เห็นเป็น Control Possession เหมือนกันนะครับ พอเป็นอย่างนั้นนะผมคิดว่าถ้า Control แบบนี้มันก็คือการส่งบอลสั้นแหละ แล้วก็แบบเคาะบอลกันนะครับ สไตล์การเล่นก็เคาะบอลกันอยู่เหมือนกัน รูปแบบการขึ้นเกมเนี่ยก็เลยจะใช้ประมาณนี้ครับ Attack Width ตรงนี้จะใช้เป็นตรงกลางนี่แหละครับ คือดีที่สุดแล้วเพราะว่าเผื่อเจอรูปเกมหลาย ๆ แบบเจอทีมตั้งรับก็จะได้แบบอาจจะเล่นบอลออกด้านข้างออกกว้างถ่ายบอลออกซ้ายออกขวาได้นะครับ ไม่แทงบอลมากเกินไปนะครับ ส่วน approach play ก็เนี่ยครับ pass into space หน่อย เพราะว่าปีกค่อนข้างมีความเร็วเนาะคล่องตัวเลี้ยงบอลผ่านได้นะครับ นี่ใช้ run as defense นะครับ อาจจะเลี้ยงบอลกินตัวแล้วก็ล็อกหลบหลบได้หลบไม่ได้ก็แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่ความสามารถของนักเตะเอาแล้วกันนะ แล้วก็เวลาขึ้นเกมนะครับ จากที่เราส่องมา อันนี้คือที่เราส่องมาเลย ทั้งอิงจากเว็บไซต์WhoScored นะครับ ก็คือขึ้นเกมทางปีกนะครับ แล้วก็อันนี้อิงจากในเกม Play out of defense นะครับ ก็คือการแบบว่าขึ้นเกมแล้วถ้าขึ้นไม่ได้ก็ส่งคืนหลังมาประมาณนั้นนะครับ Tempo ก็จะประมาณนี้ครับ ผมคิดว่า Tempo ประมาณนี้กำลังดีในการทำเกมรุกนะครับ พอใช้แบบนี้แล้วมันก็โอเคนะ มันดูดีเลยอะ่ะผมคิดว่า man u ก็เวลาเล่นจริงอ่ะเขาคงปรับแล้วแต่เกมอ่ะผมว่าเวลาใช้จริงของ Eric ten Hag น่าจะปรับแล้วแต่เกมนะครับ ซึ่งในเว็บไซต์WhoScored มันเลยแบบไปคนละทิศคนละทางไง <laughs> ข้อมูลมันเลยน้อยนะครับ เพราะว่า Eric ten Hag แบบว่าเหมือนกับว่าเขาไม่ได้เน้นไปทางใดทางหนึ่งครับ เหมือนเขาเปลี่ยนรูปแบบเหมือนกำลังแบบทดลองอยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปที่ in transition กันเลยนะฮะ in transition ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ผมก็เลยขอเป็นอิงตามโปรไฟล์ในเกมเลยแล้วกันนะ counter press อะนะครับเราก็มีการ counter นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาเตะจริงนะครับ ก็ดูเคยดูอยู่เหมือนกันนะครับ เวลาเตะจริงก็ man u ก็มันก็มีที่เขามันก็มีการเล่นโต้กลับเร็วเหมือนกัน แล้วก็บางเกมก็โต้กลับช้า มันก็ไม่รู้จะยังไงดีนะครับ แต่คิดว่าใส่เคาน์เตอร์ไปแล้วกัน มันจะมีทีมไหนที่มันจะไม่ใส่เคาน์เตอร์บ้างก็เลยใส่เคาน์เตอร์ไปเถอะนะครับผมใส่เคาน์เตอร์ไว้แล้วก็ขึ้นเกมก็ไม่ต้องรีบมากนะครับ ก็ slow press down ไปนะครับสำหรับผู้รักษาประตู แต่ก็ใส่ roll it out ไว้นะครับ จะได้แบบโต้กลับรวดเร็วได้เหมือนกันนะครับ โอเคต่อไปนะครับ มาดูที่ out of possession นะ defense shape เนี่ยก็ดันสูงไว้ก่อนนะครับ แล้วก็defensive line ตรงนี้ก็จะไม่สูงแบบทีมอื่นๆ จะลงมาแค่ high ธรรมดานะครับผม ส่วน trigger press เนี่ยก็เป็น more often นะครับ แต่จะไม่สุดขนาดนี้ จะไม่สุดขนาดนี้ก็จะใช้แค่นี้นะครับ ก็ใส่ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ป้องกันการส่งบอลของผู้รักษาประตูนะครับบล็อกไว้ แล้วก็เข้าบอลหนัก แล้วก็ step up more ใส่ไว้ประมาณนี้เหมือนเป็นพื้นฐานแหละหลักๆ ก็ถ้าเล่นบอลที่ เป็นบอลเกมรุกหน่อยก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะใส่อัดไว้ประมาณนี้นะครับผมนี่แหละครับ ก็จบไปนะครับสำหรับ Mentality นะครับ ก็เดี๋ยวไปดู Highlight กันมาดูกันนะครับว่าจบฤดูกาลเป็นอย่างนี้เลยครับ ฟอร์มค่อนข้างดีนะ ฟอร์มค่อนข้างดีอยู่ครับ ก็มีแพ้บ้างแหละ เจอลิเวอร์พูลก็แพ้ไปนะครับ แพ้วิลล่านะครับ ก็โอ้ได้เข้าชิงอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวไปดูเลยว่าเจอแมนซิตี้นัดชิง UCL นี่เป็นยังไงนะครับ ก็ช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยผมก็ไปเซ็นเด็กปั้นของยูเว่มา1ตัวนะครับยูดิสผมไปเซ็นยูดิสมานะครับเดี๋ยวมาดู Highlight กัน ลูเบน ดีแอดโอ้โห โดนตัดได้ครับนี่ครับ คีนานยูดิส เดอะบอยปั่นฟรีคิกเข้าไปครับลูกนี้ ลูกเตะมุมครับ ลูกชัว ลูกชัวโอ้โห อย่างเวอร์ครับลูกชัว มาดูการ เสียบอลลูกนี้ หาแลนด์นะครับไม่พลาดครับผม และดูลูกปิดเกมครับอัมราบัตโอ้โหเลี้ยงขึ้นมา ดาโล โอ้โหเต็มข้อครับผม ไปดูอีกเกมหนึ่งแล้วกันนะ ที่เจอลิเวอร์พูลนัดนี้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่ายิงเยอะครับผม เป็นแมตช์ที่ชิงคาราบาวครับนะครับนัดชิงคาราบาวครับกับลิเวอร์พูล มาดู ลูกนี้ครับโอ้โหฮอยลูนตัดบอลได้ครับ โอ้ยิงมุมแคบเข้าไป แล้วดูลูกนี้ครับ เมสันเมาส์ฮะ เปิดฮอยลุน กานาโชครับลูกนี้กระชากขึ้นมาแล้วก็เปิดเลย โอ้โหเป็นการพลาดของเคเลโฮ ซ้ำเข้าไปครับอัมราบัตแล้วก็มาดูครับไอผมซื้อเกียร์ตุยด้ามาด้วยนะครับ กองหลังครับแล้วเขาเล่นมิดฟิลด์ได้ฮะ ตัวนี้ดี นี่ครับจบเกมไป เสมอชนะไป 4-0 นะครับเดี๋ยวดูอีกทีครับบิวอัพจากตรงนี้ครับ เนี่ยครับก็ ฟูลแบ็ก ที่เป็นฟูลแบ็กที่แบบ hold position ไว้เนี่ย แล้วก็ให้ ball playing defender อีกตัวที่เป็นฝั่งขวาเนี่ยยืนกว้างไว้ครับ แล้วก็ DM 1ตัวตรงนี้รูปแบบมันก็จะเหมือนหลัง 3 นะครับ เดี๋ยวตัวฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็น invert wing back นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะหุบเข้ามาเป็นกองกลางเหมือนกองกลางเลยนะครับราบัตนี่ตอนนี้อาราบัตเป็น volante segundo volante ตอนนี้ยังไม่เติมนะครับ รอ build up อยู่ เดี๋ยวขึ้นเกมมาแบบนี้เติมแล้วเห็นไหม พอระบาดเติมเนี่ยเดี๋ยว wing back ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็น ขึ้นมา เป็นมิดฟิลด์อีกตัวหนึ่งครับ นี่ประมาณนั้นนี่แล้วก็เหมือนหลัง3เลยเห็นไหม ระบาดเติมขึ้นมาแล้วครับ ปีกขึ้นมานะครับวันนี้เมาส์ลงเป็นปีกขวาครับ ยิงเข้าไปครับเย้โอเคครับจบ Highlight เรียบร้อยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้อยากให้ลองทำแผนทีมไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาบอกกันได้นะครับแล้วก็ฝากช่องทางติดตามของเราไว้ด้วยนะครับทาง YouTube นะครับเพียงแค่ search คำว่า Singtoni นะครับภาษาอังกฤษ SINGTONI วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ